สวัสดีค่ะทุกคน NewbLifestyle ในวันนี้เนี่ยติดพาทุกคนมาอยู่ที่ TheParQ Life ค่ะ แหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ที่อยู่ติดกับ MRT ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ วันนี้เนี่ยติดจะพาทุกคนไปทัวร์กันว่า TheParQ Life เนี่ยมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในงานแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้รับเชิญมาในฐานะสื่อเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
เรามีความเชื่อมั่นและเราเชื่อว่าการพัฒนาโครงการที่ดีจะต้องมีการนำเรื่องของชีวิตของผู้อยู่อาศัยในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานไม่ว่าจะเป็น retail หรือลูกค้าที่มาอยู่ให้มีความสุขนะครับ ท้ายที่สุดผมก็อยากฝากว่าเรามีmotto ที่เขียนว่า Art to Nourish Your Everyday นะครับผมก็มองว่าศิลปะเนี่ยจะเป็นการบำรุงวันทุกวันของคนทุกคนที่เข้ามาในโครงการแห่งนี้
เรามองว่ามันคือการที่เราเอาศิลปะเข้าหาคนนะคะแล้วก็การทำให้ศิลปะนั้นนะเป็นงานที่ทุกคนเข้าถึงได้ อยู่ร่วมกับชีวิตประจำวัน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคอศิลปะเท่านั้น
เราก็จะได้มีโอกาสเอางานศิลปะเนี่ยให้มาอยู่ใกล้ชิดคนมากขึ้น เพราะว่าจริงๆ คนมันค่อนข้างมีชีวิตที่เร่งรีบ มันน้อยคนที่จะมีเวลาไป art gallery ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราดึงศิลปะมาไว้ใน Public Space หรือว่ามีการดูแลที่ดีเนี่ยมันค่อนข้างหายาก
ต้องขอยอมรับความท้าทายก่อนเพราะว่าหนึ่งมันเป็นต้องขอขอบคุณทางผู้บริหารที่นี่แล้วก็ทางทีมปันธาระก็คือคุณปุ๋มที่สร้างโอกาสให้มีพื้นที่สำหรับศิลปินถึงแม้จะเป็นคนไทยคนต่างประเทศก็ตามแต่ว่าการให้ความสำคัญแบบนี้มันเป็นการยกระดับอย่างหนึ่งทีเดียวในวงการของศิลปะ แล้วก็ซึ่งที่จะทำให้งานศิลปะนี้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตคนจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องไปแกลเลอรี่อีกต่อไปแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากการที่ตอนนั้นเองโครงการยังไม่นั้นขึ้นยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็จะมีภาพของธีมภาพคอนเซ็ปต์ภาพอะไรต่างๆที่คุยกันไปแล้วเนี่ยว่ามันมีหนึ่งมันมีภาพที่บอกว่าเป็นใบไม้และแสงลอดผ่าน แล้วก็ภาพของคนที่กำลังวิ่งในสวน แล้วก็ภาพของคนกำลังจับมือใส่สูทกัน อันนี้มันก็เริ่มเป็นโจทย์ที่ทำให้กลับมาคิดว่าพอมันเป็นคอนเซปต์อะไรประมาณอย่างนี้แล้วภาพของ sculpture ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ มันก็เลยคิดว่า งานที่ต้องทำมันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เชื่อมต่อเขาเรียกว่าเป็นงานกับเป็นชีวิตเนี่ย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับงานแถลงข่าว The PARQ Collection ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้าง The PARQ Life เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ The PARQ โครงการ Mixed Use ที่มีมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาท แล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 12,000 ตารางเมตรค่ะ ที่นี่เนี่ยยังรวบรวมร้านค้าร้านอาหารต่างๆไว้มากมาย และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือลานกิจกรรมที่มีชื่อว่า Art Market ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรบ้างไปค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นลานกิจกรรมที่เขาได้รวบรวมแบบงานศิลปะต่างๆ ไว้มากมายเลยก็คือจะเอาแบบร้านต่างๆ มารวมกันอยู่ตรงนี้เนาะที่นี่ไม่ได้มีแค่ร้านอาหารร้านค้าต่างๆ หรือว่าลานกิจกรรมนะคะ แต่เขายังมีงานศิลปะอีกมากมาย เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างไปค่ะ นี่ไงจุดแรกก็คืองานศิลปะเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าของ The PARQ เลยเนาะก็คือเป็นงานสแตนเลสที่ไม่มีรอยต่อ และนี่ก็เป็นจุดที่2นะคะที่มีงานศิลปะที่เขาเอาเซรามิกเนี่ยมาซ้อนต่อกัน และนี่ก็เป็นงานศิลปะในส่วนที่3นะคะก็อยู่บนชั้น3เรียกว่า Q Garden ค่ะตรงนี้นี่ก็แบบฝนตกนิดนึงเนาะเพราะว่ามันอยู่ในโซน outdoor นะคะตรง Q Garden ที่ชั้น3ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่างานศิลปะทุกชิ้นที่ถูกติดตั้งอยู่ที่นี่เนี่ยศิลปินเขามีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดออกมาอย่างลึกซึ้งเหมาะสำหรับคนที่ทำงานแล้วก็อยากพักสายตาเนี่ยก็มาดูงานศิลปะพวกนี้ได้เพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานเนาะและนอกจาก The PARQ Life แล้วก็งานศิลปะต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ The PARQ Workplace ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไรไปค่ะและที่ติ๊ดกำลังยืนอยู่ตรงนี้ก็คือด้านหน้าทางเข้าของ The PARQ Workplace ค่ะจุดเด่นของอาคารนี้ก็คือขนาดพื้นที่ต่อชั้นซึ่งปราศจากเสาภายในขนาดใหญ่ถึง 5,200 ตารางเมตรและเพดานสูงถึง 3 เมตรเพื่อสร้างความยืดหยุ่นแก่ผู้เช่าในการจัดสรรและออกแบบพื้นที่ในสำนักงานของตนเองนอกจากนี้ทั้งสองฝั่งของอาคารก็ยังมีล็อบบี้เป็นของตัวเองด้วยนะพร้อมลิฟต์โดยสารที่กว้างและเป็นลิฟต์ระบบล็อกชั้นพาไปทัวร์กันมาทุกอย่างแล้วเนาะแต่ว่าเรายังไม่ได้พาไปดูร้านอาหารเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยจะมีร้านอะไรบ้างไปค่ะ ตอนนี้ก็ไปสั่งมาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ได้มาแล้ว ไม่กินพี่กินหมดแล้วนะ ค่ะวันนี้เราก็เก็บครบแล้วเนาะทั้ง The PARQ The PARQ Workplace The PARQ Life แล้วก็งานศิลปะต่างๆ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆ วันนี้ติ๊ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ CondoNewb ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ